ป้าคนนี้นะครับคือเป็นลูกค้าประจำผมนะซึ่งป้านะครับจะมาซื้อข้าวผมนะครับทุกเช้านะครับยี่สิบบาทนะครับแต่วันนี้นะครับป้าเอาเงินมาให้สี่สิบบาทนะครับป้าบอกว่าเมื่อวานนะป้าซื้อข้าวแล้วป้าลืมเอาเงินให้นะครับผมเลยถามป้ากลับไปว่าอ้าวแล้วป้ารู้ได้ยังไงนะครับ ป้าบอกว่าป้าเหมือนรู้สึกว่าจะไม่ได้ให้นะครับรู้สึกว่าจะไม่ได้ให้ โชคดีนะครับที่ว่าร้านผมมีกล้องนะครับก็คือเดี๋ยว อ่าป้าเอาเงินคืนไปก่อนนะครับยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดกล้องดูก่อนนะครับผม แหมแล้วผมก็เลยเอาเงินคืนป้าไปก่อนนะครับยี่สิบบาทป้าก็บอกว่ายังไงบอกป้าด้วยนะ ครับ ผมก็เลยนะครับไปดูกล้องวงจรปิดนะครับซึ่ง นี่นะครับ คือป้ามาซื้อนะครับเมื่อวานแล้วก็ป้าเอาเงินวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบบาทนะครับ สรุปก็คือนะครับป้าเอาเงินให้ผมแล้วนะครับผม แต่ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าผมนี่นับถือน้ำใจป้าเลยจริงๆครับขอบคุณครับผม